พยากรณ์อากาศโดยภาพรวมในช่วงสี่วันต่อจากนี้จะเห็นว่าในวันนี้เนี่ยนะครับจะตกหนักที่สุดก็คือที่ภาคกลางประมาณสักหกโมงเย็นนะครับภาคกลางหลายจังหวัดกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันอีกครั้งตอนนี้จะพาไปดูภาพรวมเพราะอย่างในช่วงหัวค่ำของวันนี้เองนะครับประมาณสักหนึ่งทุ่มจะเห็นว่านี่เลยครับเคลื่อนที่มาถึงภาคอีสานตอนล่างกันนะครับนี่ครับภาคอีสานตอนล่างเริ่มที่โคราชนะครับบุรีรัมย์เริ่มจะได้น้ำประมาณสักหนึ่งทุ่มสองทุ่มนั่นเองครับรวมถึงภาคกลางก็ยังมีอยู่นะครับประมาณหนึ่งทุ่มสองทุ่มภาคกลางก็ยังมีอีกหลายจังหวัดหลังจากนั้นสองทุ่มสามทุ่มก็ยังถือว่ายังอยู่ที่ภาคอีสานตอนล่างถือว่าได้พอสมควรกันเลยทีเดียวแต่สำหรับภาคอีสานตอนบนนู่นเลยครับประมาณสักสี่ทุ่มนะครับสี่ทุ่มห้าทุ่มไปจนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งจะเห็นว่าฝนตกทางภาคอีสานตอนบนพอสมควรกันเลยทีเดียวก็คือที่สกลนครนะครับอุดรธานีกาฬสินธุ์รวมถึงรองลงมาเนาะก็จะเป็นทางบึงกาฬนครพนมด้วยนั่นเองนะครับมุกดาหารก็มีอยู่บ้างอุบลศรีสะเกษสุรินทร์แถบนี้นั่นเองครับและที่สำคัญประมาณสักตีหนึ่งเนี่ยนะครับนู่นเลยครับพิษณุโลกนะครับพิจิตรเพชรบูรณ์ก็มีอยู่บ้างเหมือนกันและความพิเศษของคลิปวันนี้นะครับก็คือเนี่ยนะครับเราจะพาทุกท่านมาดูกันด้วยนะครับว่าประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับสปป.ลาวจะมีฝนตกในช่วงไหนช่วงใดที่แบบว่ามีฝนตกมากที่สุดแอดมินก็จะโชว์พื้นที่พร้อมกับแผนที่ของประเทศสปป.ลาวให้ทุกท่านได้เห็นด้วยนะครับอย่างช่วงนี้นะครับช่วงค่ำคืนนี้ประมาณสักตีสี่จะเห็นว่ามีฝนตกอยู่ที่นู่นเลยครับเวียงจันทร์นะครับเวียงจันทร์ก็มีเหมือนกันนะครับรวมถึงสุวรรณเขตสาละวันจำปาสักอัตตบือแถวนี้นะครับส่วนทางภาคอีสานของเราเองนี่เลยครับหนองคายนะครับจังหวัดเลยอุดรธานีสกลนครบึงกาฬนะครับกาฬสินธุ์สารคามขอนแก่นร้อยเอ็ดยโสธรมุกดาหารแถบนี้ก็มีเหมือนกันสำหรับวันนี้อย่างที่บอกไว้นะครับช่วงบ่ายจะอยู่ที่ภาคกลางนะครับภาคกลางเป็นส่วนใหญ่พอตกเย็นจะมาอยู่ที่ภาคอีสานไล่ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำเนาะอีสานตอนล่างแล้วพอกลางดึกเนี่ยนะครับจะไปอยู่ที่อีสานตอนบนกับตอนกลางรวมถึงมีตกที่สปป.ลาวหลายจังหวัดกันเลยทีเดียวส่วนวันพรุ่งนี้นะครับโดยภาพรวมแล้วประมาณสักหนึ่งทุ่มเป็นช่วงที่ตกหนักที่สุดของวันพรุ่งนี้นะครับวันเสาร์นี่เลยนะครับครอบคลุมทั้งภาคเลยนะครับทั้งภาคกลางถือว่าเยอะกันเลยทีเดียวแล้วก็อีสานตอนล่างกันอีกด้วยนี่คือพรุ่งนี้ประมาณสักหนึ่งทุ่มนั่นเองนะครับแล้วหลังจากนั้นประมาณสักสี่ทุ่มนู่นเลยครับไปอยู่ทางภาคอีสานตอนกลางนะครับแล้วก็มีทางประเทศลาวด้วยนะครับสปป.ลาวตอนล่างเหมือนกันก็มีเหมือนกันนะครับอันนี้คือช่วงคืนวันเสาร์นะครับคืนวันเสาร์คืนวันพรุ่งนี้ส่วนภาพรวมในวันอาทิตย์เนี่ยนะครับประมาณสักสี่โมงเย็นจะเห็นว่าภาคอีสานตอนกลางกับภาคอีสานตอนล่างก็จะได้น้ำส่วนช่วงหัวค่ำไปหากลางดึกนะครับจะเห็นว่าภาคกลางตอนล่างได้รับแบบเต็มๆกันเลยทีเดียวนะครับกรุงเทพปริมณฑลรวมเบ็ดเสร็จกว่าสิบจังหวัดนี่คือประมาณสักสี่ทุ่มคืนวันอาทิตย์เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันเลยนะครับว่ามันจะมีตกหนักที่จังหวัดไหนกันบ้างเวลาใดกันนั่นเองครับแต่ว่าไปดูภาพรวมกันอีกสักนิดนะครับอย่างคืนวันอาทิตย์เนี่ยนะครับประมาณสักตีหนึ่งจะเห็นว่านี่นะครับครอบคลุมหลายจังหวัดกันมากๆนะครับโดยเฉพาะภาคกลางแล้วก็ภาคอีสานตอนล่าง ทางชัยภูมิแล้วก็โคราชส่วนเช้าเช้าวันจันทร์จะเห็นว่ามันจะตกทางอีสานตอนบนนะครับแล้วก็สปปลาวด้วยนะครับไล่ตั้งแต่หลวงพระบางนะครับเวียงจันทร์ไสสมบูรณ์นะครับบริคำไซนะครับบึงกาฬหนองคายอุดรธานีสกลนครนครพนมก็คือตอนบนนะครับรวมถึงสปปลาวตกหลายพื้นที่ส่วนตอนล่างจะมีอยู่ทางยโสธรอำนาจเจริญนะครับอุบลราชธานีนี่คือเช้าวันจันทร์นั่นเองครับเพราะว่ามันมีพายุเข้ามาทำให้ตอนบนช่วงนี้นะครับช่วงวันจันทร์ไล่ตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นต้นไปจะเริ่มมีฝนหนักมากขึ้นหลายจังหวัดกันเลยทีเดียวแต่ว่าในวันจันทร์ช่วงที่หนักที่สุดจะเป็นประมาณนี้นะครับประมาณห้าทุ่มของคืนวันจันทร์นะครับห้าทุ่มคืนวันจันทร์จุดหนักสุดจะอยู่ที่ภาคเหนือนะครับภาคเหนือครอบคลุมร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ภาคอีสานตอนกลางกับตอนบนนะครับครอบคลุมเกือบครึ่งภาคเหมือนกันนั่นเองครับส่วนทางสปปลาวก็ถือว่าเกินครึ่งประเทศนะครับเกินครึ่งประเทศจนกระทั่งเช้าวันอังคารเองก็ถือว่าหนักหน่วงกันเลยทีเดียวนะครับเช้าวันอังคารก็ประมาณตั้งแต่ช่วงกลางดึกแล้วแหละนะครับวันอังคารประมาณตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่มาจนถึงตีห้าหกโมงเช้านะครับทางสปปลาวก็จะได้พอสมควรกันเลยทีเดียวส่วนภาพรวมในช่วงวันอังคารที่เจ็ดเนี่ยนะครับนี่เลยครับประมาณสี่ทุ่มจะอยู่ที่อีสานตอนกลางตอนล่างนะครับได้แบบว่าหลายจังหวัดกันเหมือนกันเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันเลยนะครับว่าแต่ละวันตกหนักที่ไหนเวลาใดกันบ้างครับ
จุ๊ดจู๋พยากรณ์รวดเร็ว กระชับ ฉับไว จริงใจ ไม่หลอกลวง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 
สำหรับช่วงเช้าๆวันนี้นะครับหกโมงเจ็ดโมงเช้าจะมีฝนโปรยปลายเล็กน้อยแค่ไม่กี่พื้นที่นะครับโดยภาพรวมก็คือนู่นเลยนะครับมีอยู่ทางเวียงจันทร์นิดหน่อยนะครับทางหนองคายนะครับอุดรธานีสกลนครบึงกาฬมีโปรยปลายแค่ไม่กี่หมู่บ้านนะครับแล้วก็ทางจำปาสักก็มีอยู่เล็กน้อยตอนล่างนะครับแต่ว่าที่จะเริ่มมีฝนกันจริงๆนั้นจะเป็นช่วงบ่ายกันมากกว่านะครับช่วงบ่ายช่วงค่ำโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับฤดูฝนมักจะมาช่วงบ่ายกันมากกว่าเนาะและตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะครับเที่ยงนั้นจะเริ่มมีเมฆมีฝนโปรยปลายเล็กน้อยแล้วประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามเป็นต้นไปจะเห็นว่าทางภาคกลางเริ่มมีหลายจังหวัดกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งประมาณบ่ายสามวันนี้จุดหนักสุดเนี่ยนะครับจะอยู่ที่เพชรบุรีนะครับราชบุรีกาญจนบุรีอุทัยธานีแล้วก็จังหวัดอื่นๆก็มีโปรยปลายที่นครนายกนะครับสระบุรีลพบุรีชัยภูมิเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็ขึ้นไปทางตอนบนก็คือทางภาคเหนือก็ถือว่าโปรยปลายทุกจังหวัดกันเลยทีเดียวนะครับเพียงแต่ว่ามันจะตกแค่ไม่กี่หมู่บ้านเท่านั้นนะครับเล็กน้อยถึงปานกลางต่อจากนั้นนะครับในช่วงเย็นๆนะครับช่วงเย็นๆจะเห็นว่ามันจะตกมากขึ้นนะครับประมาณห้าโมงหกโมงเย็นเนี่ยนะครับนี่เลยครับเห็นไหมครับว่าทางภาคกลางนะครับตกหนักกันหลายพื้นที่นะพื้นที่สีส้มสีส้มเข้มๆเนี่ยนะครับก็คือจะอยู่ทางนี้นะครับสุพรรณบุรีสิงห์บุรีอ่างทองนะครับแถวๆนี้กรุงเทพปริมณฑลก็เริ่มจะมีมาบ้างแล้วชัยนาทรองลงมานะครับอุทัยธานีนครสวรรค์มีทางกำแพงเพชรเล็กน้อยเหมือนกันนะครับกาญจนบุรีราชบุรีแถบนี้แล้วทางอีสานเองก็คือจะมีที่โคราชนะครับกับบุรีรัมย์แล้วก็ขอนแก่นมีบางส่วนเหมือนกันนะครับสารคามก็มีอยู่เล็กน้อยนี่คือประมาณหกโมงเย็นวันนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นช่วงหัวค่ำเนาะประมาณตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนี่เลยครับจุดหนักสุดนะครับจะอยู่ที่โคราชนะครับหนักสุดหนึ่งทุ่มสองทุ่มวันนี้อยู่ที่โคราชรองลงมาจะเป็นทางบุรีรัมย์ชัยภูมิแล้วก็ทางภาคกลางภาคตะวันออกเนาะก็คือลพบุรีนะครับสระบุรีนครนายกปราจีนบุรี ฉะเชิงเทราสระแก้วจันทบุรีตราดนั่นเองนะครับมีโปรยปลายอยู่บ้างเหมือนกันจากนั้นนะครับช่วงสามทุ่มนะครับสามทุ่มสี่ทุ่มก็ยังตกอยู่แถวแถวที่เดิมนะครับแล้วก็ประมาณห้าทุ่มก็ฝนจะซาลงนิดนึงแล้วประมาณสักตีหนึ่งตีสองตีสามเนี่ยนะครับจะเห็นว่ามันเริ่มก่อตัวนะครับก็คือนู่นเลยครับทางภาคอีสานตอนบนนะครับบึงกาฬนะครับสกลนครกาฬสินธุ์อุดรธานีนี่คือตอนบนที่หนักที่สุดประมาณสักตีหนึ่งตีสองส่วนทางภาคเหนือตอนล่างนะครับจะมีหนักสุดที่พิษณุโลกภาคกลางตอนบนก็คือทางพิจิตรเพชรบูรณ์นั่นเองนะครับแล้วอีสานตอนล่างก็ยังมีอยู่เล็กน้อยเหมือนกันนะครับที่อุบลราชธานีศรีสะเกษแล้วก็สุรินทร์รวมถึงมุกดาหารก็มีโปรยปลายอยู่บ้างนครพนมก็มีอยู่เล็กน้อยจากนั้นเนี่ยนะครับค่ำคืนนี้ประมาณสักตีสามเป็นต้นไปนะครับตีสามตีสี่เนี่ยนะครับจะเห็นว่ามันจะเริ่มตกภาคอีสานเนี่ยนะครับเยอะขึ้นกันเลยทีเดียวนะครับไล่มาจากนู่นเลยครับหนองคายนะครับบึงกาฬอุดรธานีสกลนครกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีนะครับรวมถึงจังหวัดเลยแล้วก็หนองบัวลำพูนี่เริ่มมีแล้วนะครับนครพนมก็มีบางส่วนเล็กน้อยขอนแก่นก็จะมีที่ตอนบนชัยภูมิก็มีตอนบนเล็กน้อยส่วนประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับทางสปป.ลาวก็คือจะมีโปรยปลายแล้วนะครับที่เวียงจันทร์นะครับหนักสุดที่เวียงจันทร์รองลงมานั้นก็คือจะอยู่ที่สุวรรณเขตนะครับสุวรรณเขตสาละวันนะครับจำปาสักอัตตบือแถวนี้ก็มีโปรยปลายอยู่บ้างเหมือนกันนั่นเองครับส่วนเช้าเช้าวันพรุ่งนี้นะครับเช้าวันเสาร์ไล่ตั้งแต่ตีห้านะครับตีห้าหกโมงเช้าจะเห็นว่าทางอีสานตอนบนยังตกอยู่เลยนะครับก็คือจะมีที่หนองคายนะครับจังหวัดเลยหนองบัวลำพูขอนแก่นกาฬสินธุ์สกลนครอุดรธานีบึงกาฬแถบนี้ยังมีโปรยปลายหลายพื้นที่หลายหมู่บ้านกันเลยทีเดียวส่วนภาคกลางจะมีอยู่ทางลพบุรีสระบุรีนะครับมีโปรยปลายหลายหมู่บ้านเหมือนกันแล้วภาคตะวันออกก็จะมีทางระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่นั้นจะตกตามเกาะต่างๆกันมากกว่าส่วนประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับทางสปป.ลาวจุดหนักสุดจะอยู่ที่เวียงจันทร์นะครับเวียงจันทร์หนักสุดแล้วนะครับรองลงมาเนี่ยนะครับจะมีโปรยปลายทางหลวงพระบางนะครับหลวงพระบางมีโปรยปลายเล็กน้อยทางสุวรรณเขตนะครับสาละวันแล้วก็อัตตบือก็โปรยปลายเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับต่อไปนะครับไปดูช่วงสายๆวันเสาร์กันบ้างนะครับสายๆวันพรุ่งนี้ประมาณแปดโมงเก้าโมงฝนจะซาลงอย่างชัดเจนนะครับนู่นเลยนะครับจะมีกันอีกครั้งก็ตามฤดูฝนนั่นแหละนะครับก็คือจะเน้นหนักที่ช่วงบ่ายช่วงเย็นช่วงค่ำกันมากกว่าเนาะก็คือประมาณสักบ่ายสามนะครับบ่ายสามจะเห็นว่าฝนเริ่มมาแล้วนะครับมาทางภาคเหนือนะครับภาคเหนือภาคเหนือหนักสุดจะเป็นที่ลำปางนะครับแพร่อุตรดิตถ์ลำพูนสุโขทัยพิษณุโลกจังหวัดตากนะครับส่วนภาคกลางหนักสุดจะอยู่ทางกาญจนบุรีนะครับราชบุรีเพชรบุรีแถบนี้แล้วก็ทางภาคตะวันออกจะอยู่ทางปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีตราดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองนะครับเพียงแต่ว่าตกโปรยปลายแค่ไม่กี่หมู่บ้านนะครับแค่ไม่กี่หมู่บ้านเท่านั้นเองแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับช่วงเย็นๆนะประมาณสักห้าโมงเย็นหกโมงเย็นเนี่ยนะครับฝนจะเพิ่มขึ้นทั้งภาคกลางนะครับภาคกลางแล้วก็อีสานตอนล่างกันอีกด้วย ก็คือนี่เลยครับประมาณหนึ่งทุ่มจะมีอยู่ทางกำแพงเพชรนะครับพิษณุโลกพิจิตรนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีแล้วก็ทางเพชรบุรีกันอีกด้วยแล้วทางภาคอีสานหนักสุดจะอยู่ทางชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์นะครับรวมถึงสุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็มีโปรยปลายบางส่วนเล็กๆน้อยๆทางร้อยเอ็ดนะครับร้อยเอ็ดอำนาจเจริญแล้วก็อุบลราชธานีจากนั้นช่วงค่ำวันเสาร์นะครับไล่ตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไปเนาะสองทุ่มสามทุ่มนะครับจะเห็นว่ามันเคลื่อนไปทางภาคอีสานตอนล่างกันมากขึ้นแล้วก็สปป.ลาวตอนล่างก็ได้เหมือนกันนะครับอย่างอีสานตอนล่างนะครับเริ่มจากชัยภูมิเลยนะครับเพชรบูรณ์ตอนล่างก็ได้เหมือนกันนะแล้วก็จะมีทางขอนแก่นตอนล่างมหาสารคามนะครับร้อยเอ็ดสุรินทร์ตอนบนยโสธรมีเล็กน้อยนะครับอุบลราชธานีเน้นตอนล่างศรีสะเกษเน้นตอนล่างแล้วสปป.ลาวก็คือจะมีทางอยู่ทางจำปาสักนะครับอัตตบืออันนี้ก็มีอยู่บ้างเหมือนกันนะครับโปรยปลายส่วนทางภาคเหนือก็จะมีนู่นเลยนะครับแม่ฮ่องสอนกับเชียงใหม่มีโปรยปลายอยู่บ้างเหมือนกันจากนั้นนะครับช่วงสี่ทุ่มนะครับสี่ทุ่มห้าทุ่มไปหาเที่ยงคืนของคืนวันเสาร์จะเห็นว่าทางภาคอีสานก็มีโปรยปลายนะครับทางบึงกาฬนะครับนครพนมแต่ว่าหนักสุดจะเป็นทางมุกดาหารมากกว่านะครับมุกดาหารร้อยเอ็ดตอนบนยโสธรนะครับกาฬสินธุ์ตอนล่างอำนาจเจริญแถบนี้นั่นเองนะครับส่วนสปป.ลาวนะครับหนักสุดจะอยู่ที่คำม่วนนะครับกับสุวรรณเขตจากนั้นนะครับค่ำคืนวันเสาร์ประมาณสักตีหนึ่งตีสองตีสามนะครับจุดหนักสุดเนี่ยนะครับตีหนึ่งตีสองตีสามจะอยู่ทางสปป.ลาวแล้วนะครับก็คือบอลิคำไซนะครับมีทางคำม่วนแล้วก็สุวรรณเขตนั่นเองนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้หนักนะครับเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้นเองส่วนประเทศเราเนี่ยนะครับทางภาคอีสานตอนล่างก็จะมีทางยโสธรร้อยเอ็ดนะครับโปรยปลายนิดๆหน่อยๆแต่ว่าที่แอดมินน่าลุ้นกันมากที่สุดจะเป็นทางภาคกลางมากกว่านะครับแถวๆนี้กรุงเทพปริมณฑลนะครับชลบุรีระยองค่ำคืนของวันเสาร์นะครับประมาณสักตีหนึ่งตีสองตีสามน่าลุ้นกันมากๆจากนั้นนะครับประมาณช่วงเช้าวันอาทิตย์เนาะและตั้งแต่ตีสี่เป็นต้นไปนะครับตีสี่ตีห้าจะมีเนี่ยนะครับก็คือทางภาคตะวันออกนะครับจนกระทั่งประมาณเจ็ดโมงเช้าเนาะภาคตะวันออกก็คือจะมีที่ระยองนะครับชลบุรีจันทบุรีตราดนะครับสี่จังหวัดทางภาคตะวันออกต้องระมัดระวังกันนิดนึงอาจจะตกหนักกันหน่อยนะครับช่วงเช้าวันอาทิตย์โดยเฉพาะตามเกาะต่างๆนั่นเองนะครับแล้วฝั่งตะวันตกของไทยเนี่ยนะครับก็จะมีนู่นเลยนะครับแม่ฮ่องสอนตอนล่างเชียงใหม่ตอนล่างนะครับจังหวัดตากโดยเฉพาะฝั่งที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านนั่นเองนะครับส่วนทางภาคอีสานก็จะมีทางยโสธรร้อยเอ็ดนะครับสุรินทร์ศรีสะเกษโปรยปลายนิดๆหน่อยๆแค่ไม่กี่หมู่บ้านอันนี้คือช่วงเช้าของวันอาทิตย์นะครับประมาณสักหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้านั่นเองหลังจากนั้นช่วงสายๆนิดนึงนะแปดโมงเก้าโมงนี่เลยครับกรุงเทพปริมณฑลนะครับจะเริ่มมีฝนเนาะและตั้งแต่เจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมงมาจนถึงสิบโมงเนี่ยนะครับกรุงเทพปริมณฑลเริ่มจะมีฝนพอสมควรกันเลยทีเดียวนั่นเองครับกรุงเทพสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามนครปฐมนะครับนนทบุรีปทุมธานีแถบนี้เตรียมรับน้ำกันช่วงเช้าวันอาทิตย์นะครับเช้าก่อนเที่ยงด้วยซ้ำนั่นเองครับส่วนทางภาคเหนือนั้นจะเป็นจังหวัดตากนะครับจังหวัดตากตอนล่างนะครับแล้วก็จะมีทางกำแพงเพชรนิดนึงกาญจนบุรีนิดหน่อยนะครับช่วงประมาณสักสิบโมงของวันอาทิตย์นั่นเองครับหลังจากนั้นนะครับประมาณสักช่วงเที่ยงเนาะช่วงเที่ยงวันอาทิตย์นะครับและตั้งแต่เที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองจะเห็นว่าฝนจะเริ่มไป ไปทางภาคอีสานแล้วนะครับบ่ายสองจะมีอยู่ที่ภาคอีสานแล้วก็ตอนล่างของสปป.ลาวกันอีกด้วยบ่ายสองวันอาทิตย์เนี่ยนะครับจะมีตกหนักที่สุดก็คือขอนแก่นนะครับสารคามโคราชตอนบนชัยภูมิบุรีรัมย์นะครับแถบนี้ห้าจังหวัดของทางภาคอีสานรองลงมาก็จะเป็นทางร้อยเอ็ดนะครับสุรินทร์ศรีสะเกษยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีส่วนสปป.ลาวหนักสุดนั้นจะเป็นทางจำปาสักอัตตบือนะครับสารวันตอนล่างของสุวรรณเขตแล้วก็ทางเสกองด้วยนั่นเองนะครับต่อจากนั้นช่วงเย็นๆนิดนึงนะครับไล่ตั้งแต่บ่ายสามเป็นต้นไปเนาะบ่ายสาม สี่โมงเย็นห้าโมงเย็นเนี่ยนะครับจะเน้นหนักทางภาคอีสานตอนล่างเป็นส่วนใหญ่นะครับก็คือทางบุรีรัมย์นะครับสุรินทร์ศรีสะเกษร้อยเอ็ดก็นิดหน่อยนะครับกาฬสินธุ์ได้เล็กน้อยสกลนครก็มีโปรยปลายอยู่บ้างนะครับอุบลราชธานีก็มีอยู่บ้างเหมือนกันนั่นเองครับส่วนสปป.ลาวนะครับส่วนใหญ่จะเป็นโปรยปลายนะครับก็คือทางเวียงจันทร์นะครับไซสมบูรณ์บริคำไซคำม่วนสุวรรณเขตนะครับแถบนี้ก็โปรยปลายนิดๆหน่อยๆทางจำปาสักส่วนใหญ่จะเน้นทางตอนล่างกันมากกว่านะครับนี่คือช่วงห้าโมงเย็นนะครับห้าโมงเย็นของวันอาทิตย์ที่ห้านั่นเองนะครับต่อจากนั้นนะครับช่วงหัวค่ำกันนิดนึงนะไล่ตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกา สิบเก้านาฬิกานะครับหนึ่งทุ่มสองทุ่มจะเห็นว่าจะมีฝนอยู่ทางภาคเหนือนะครับหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มของคืนวันอาทิตย์จะมีอยู่ทางภาคเหนือก็คือแม่ฮ่องสอนนะครับเชียงใหม่ลำพูนรวมถึงจังหวัดตากสุโขทัยกำแพงเพชรแล้วก็ลงมาทางภาคกลางนะครับภาคกลางไล่ตั้งแต่ชัยนาทนะครับกาญจนบุรีราชบุรีกรุงเทพสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีอยุธยาสุพรรณบุรีอ่างทองสิงห์บุรีได้หมดกันเลยทีเดียวนะครับอันนี้คือช่วงหัวค่ำของคืนวันอาทิตย์นะครับของคืนวันอาทิตย์ไล่ตั้งแต่หนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มนั่นเองครับจากนั้นนะครับช่วงดึกๆนิดนึงนะไล่ตั้งแต่สี่ทุ่มห้าทุ่มเนี่ยนะครับภาคกลางถือว่าตกหนักหน่วงกันเลยทีเดียวสี่ทุ่มห้าทุ่มของคืนวันอาทิตย์จะเห็นว่าภาคกลางครอบคลุมเยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะครับมากกว่าร้อยละแปดสิบกันเลยทีเดียวนะไล่ตั้งแต่นู่นเลยนะครับจุดหนักสุดเนี่ยนะครับจะอยู่ที่กรุงเทพสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามนะครับนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีอยุธยาสุพรรณบุรีอ่างทองสิงห์บุรีโดนหมดกันเลยทีเดียวนะครับรวมถึงกาญจนบุรีราชบุรีชัยนาทลพบุรีสระบุรีนครนายกนะครับปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีแถบนี้กลายเป็นจุดที่หนักที่สุดรวมถึงจุดที่เป็นรองลงมาเนาะก็จะเป็นทางนครสวรรค์พิจิตรนะครับเพชรบูรณ์แล้วก็กำแพงเพชรก็มีโปรยปลายอยู่บ้างส่วนทางภาคเหนือจะเป็นนี่เลยนะครับไล่มาตั้งแต่ลำพูนนะครับลำปางแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกสุโขทัยแล้วก็จังหวัดตากมีโปรยปลายหลายพื้นที่กันเลยทีเดียวหลังจากนั้นค่ำคืนวันอาทิตย์เนี่ยนะครับหลังจากห้าทุ่มเนาะเลยตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองนู่นเลยครับมันจะเคลื่อนตัวไปทางภาคอีสานกันมากขึ้นนะครับไล่มาถึงนี่เลยครับชัยภูมินะครับโคราชบุรีรัมย์สามจังหวัดทางภาคอีสานตอนล่างได้รับกันแล้วนะครับค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับประมาณสักตีหนึ่งตีสองนั่นเองครับส่วนทางภาคเหนือเนี่ยนะครับจะมีอยู่ทางพิษณุโลกอุตรดิตถ์นะครับภาคกลางหนักสุดจะเป็นทางเพชรบูรณ์พิจิตรนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทรานะครับชลบุรี ลงมาทางกรุงเทพนะครับกรุงเทพสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามนะครับก็ยังมีอยู่เหมือนกันนะครับรวมถึงทางภาคตะวันออกก็คือระยองจันทบุรีตราดนั่นเองครับหลังจากนั้นค่ำคืนวันอาทิตย์ประมาณสักตีสามเป็นต้นไปนู่นเลยครับตกไปถึงนู่นเลยนะครับภาคอีสานตอนบนภาคอีสานตอนล่างแล้วก็ไปถึงสปป.ลาวกันอีกด้วยประมาณสักตีสองตีสามตีสี่ของคืนวันอาทิตย์จะเห็นว่าทางภาคอีสานตอนบนตกที่บึงกาฬนะครับหนองคายสกลนครนครพนมส่วนอีสานตอนล่างนั้นจะเป็นทางขอนแก่นตอนล่างนะครับสารคามร้อยเอ็ดสุรินทร์นะครับยโสธรอุบลราชธานีศรีสะเกษส่วนพื้นที่รองลงมาของทางภาคอีสานก็คือทางบุรีรัมย์นะครับโคราชชัยภูมิแล้วก็จะมีทางมุกดาหารกาฬสินธุ์ส่วนทางสปป.ลาวนั้นหนักสุดจะอยู่ที่บอลิคำไซนะครับแล้วก็จะมีทางคำมวดอยู่เล็กน้อยแล้วก็ รองลงมานั้นจะเป็นทางเวียงจันทร์นะครับโปรยปลายนิดๆหน่อยๆนั่นเองนะครับและถ้ามาดูที่ประเทศเราบ้างนะครับประเทศไทยฝั่งตะวันออกก็จะมีทางปราจีนนะครับฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนะครับจากนั้นนะครับช่วงเช้าวันจันทร์นะครับไล่ตั้งแต่ตีห้าหกโมงเช้าจะเห็นว่าเจ็ดโมงเช้านะครับจนกระทั่งเจ็ดโมงเช้าเนาะจุดหนักสุดอยู่ที่อุดมไซนะครับหลวงพระบางรองลงมาก็จะเป็นทางเวียงจันทร์นะครับไซสมบูรณ์บริคำไซนะครับรวมถึงคำม่วนก็จะมีโปรยปลายอยู่บ้างเหมือนกันนะครับอ๋อเกือบลืมเลยนะครับอีกจังหวัดหนึ่งของสปป.ลาวแอดมินก็ลืมชื่อเลยนะครับที่อยู่ตอนบนของสปป.ลาวเนาะอีกสองจังหวัดเลยแหละนะครับก็ถือว่าตกพอสมควรกันเลยทีเดียวช่วงเช้าวันจันทร์นะครับเช้าวันจันทร์ที่หกนอกจากนี้นะครับถ้ามาดูพื้นที่รองลงมาของทางภาคอีสานของเรานั้นเจ็ดโมงเช้าวันจันทร์เนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ทางหนองคายนะครับอุดรธานีบึงกาฬนครพนมสกลนครนะครับอำนาจเจริญยโสธรแล้วก็อุบลราชธานีนั่นเองส่วนภาคตะวันออกก็จะมีโปรยปลายอยู่ที่จังหวัดตราดนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ตามเกาะต่างๆมากกว่านั่นเองครับจากนั้นช่วงสายๆวันจันทร์นะและตั้งแต่แปดโมงเป็นต้นไปนะครับแปดโมงเก้าโมงสิบโมงถือว่าฝนลดลงนะครับจะมีกันอีกครั้งก็จะเป็นช่วงบ่ายๆกันมากกว่านะครับช่วงเที่ยงก็เมฆครึ้มช่วงบ่ายเนี่ยนะครับจะเริ่มมีฝนเข้ามาและตั้งแต่บ่ายสามแล้วนะครับบ่ายสาม สี่โมงเย็นนี่เลยครับตกที่ภาคกลางกับภาคตะวันออกก่อนเลยนะครับแล้วก็จะมีนู่นเลยนะครับตอนบนก็คือทางสปป.ลาวกันอีกด้วยประเทศไทยนะครับภาคกลางก็จะมีที่อุทัยธานีนะครับชัยนาทกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ลงไปทางภาคใต้นั่นเองนะครับแล้วก็กรุงเทพปริมณฑลก็มีกันพอสมควรนะครับโปรยปลายกันแล้วช่วงเย็นวันจันทร์นะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีทางสระบุรีนครนายกปราจีนฉะเชิงเทรานะครับรวมถึงจันทบุรีก็มีอยู่เล็กน้อยเหมือนกันแล้วทางภาคอีสานเนี่ยนะครับจุดหนักสุดจะอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับสุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานีร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนะครับโคราชก็มีอยู่บ้างเล็กน้อยส่วนสปป.ลาวนั้นหนักสุดจะเป็นตอนบนนะสองจังหวัดที่ไม่เห็นชื่อนั่นแหละนะครับก็คือหนักสุดแล้วนะครับรองลงมาก็จะเป็นทางบ่อแก้วนะครับบ่อแก้วอุดมไซหลวงพระบางรองลงมาก็จะเป็นทางเชียงขวางนะครับเวียงจันทร์ก็มีเล็กน้อยเหมือนกันนะครับคำม่วนสุวรรณเขตก็โปรยปลายเล็กน้อยอัตตบือก็มีโปรยปลายเหมือนกันนะครับเซกองก็มีโปรยปลายจากนั้นเนี่ยนะครับวันจันทร์ประมาณสักช่วงหัวค่ำนะไล่ตั้งแต่หกโมงเย็นนะครับหกโมงเย็นหนึ่งทุ่มก็จะเห็นว่ายังมีฝนตกหลายพื้นที่กันเลยทีเดียวนะครับไล่ตั้งแต่ภาคเหนือก็คือทางแม่ฮ่องสอนนะครับเชียงใหม่ลำพูนลำปางนะครับเชียงรายพะเยา รวมถึงสุโขทัยพิษณุโลกทางภาคกลางไล่มาตั้งแต่เพชรบูรณ์เลยนะครับจุดหนักสุดเนาะรองลงมาจะเป็นทางพิจิตรนครสวรรค์ลพบุรีสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีส่วนทางภาคอีสานนั้นหนักสุดจะอยู่ที่หนองคายนะครับบึงกาฬสกลนครนครพนมรองลงมาจะเป็นทางจังหวัดเลยนะครับหนองบัวลำพูขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารส่วนทางสปป.ลาวจะเน้นหนักทางตอนบนนะครับตอนบนของประเทศแล้วก็จะมีทางเวียงจันทร์ก็มีอยู่บ้างเหมือนกันนะครับไซสมบูรณ์เล็กน้อยคำม่วนนิดหน่อยนะครับสุวรรณเขตก็มีโปรยปลายสารวันก็มีโปรยปลายนิดหน่อยเหมือนกันจากนั้นช่วงค่ำๆดึกๆนิดนึงนะครับไล่ตั้งแต่สามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ยนะครับจะเห็นว่าทางภาคเหนือฝนตกมากพอสมควรกันเลยทีเดียวไล่ตั้งแต่นู่นเลยครับจุดหนักสุดที่เชียงรายนะครับพะเยาน่านลำปางลำพูนเชียงใหม่ตอนบนแม่ฮ่องสอนตอนบนจังหวัดแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกนะครับครอบคลุมทุกจังหวัดกันเลยทีเดียวนะแต่ว่าน้อยสุดก็จะเป็นทางจังหวัดตากเนาะเพราะว่าสุโขทัยเองก็ยังมีโปรยปลายหลายพื้นที่เหมือนกันส่วนทางภาคอีสานหนักสุดจะอยู่ที่หนองบัวลำพูนะครับขอนแก่นตอนบนสารคามตอนบนรวมถึงอุดรธานีด้วยนะครับจุดที่เป็นพื้นที่รองลงมาจะเป็นที่จังหวัดเลยนะครับหนองคายบึงกาฬสกลนครแล้วก็จะมีทางกาฬสินธุ์โปรยปลายเหมือนกันนะครับนครพนมก็โปรยปลายเล็กน้อยส่วนทางสปป.ลาวนู่นเลยนะครับจะมีที่บ่อแก้วนะครับไซบุรีก็มีเหมือนกันนะครับเวียงจันทร์นั้นหนักสุดนะครับรองลงมาก็จะเป็นทางไซสมบูรณ์นะครับบริคำไซก็มีเหมือนกันบางส่วนเหมือนกันนะแล้วก็ตอนบนก็จะมีเหมือนกันนั่นเองนะครับอีก สองสาม จังหวัดจากนั้นช่วงดึกๆนะไล่ตั้งแต่ห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยนะครับจุดหนักสุดจะอยู่ที่สปป.ลาวเลยนะครับก็คือตอนบนของสปป.ลาวโดนทุกจังหวัดนะครับลงมาทางบ่อแก้วด้วยนะครับอุดมไซหลวงพระบางไซบุรีเวียงจันทร์นะครับแถบนี้ถือว่าเป็นจุดที่หนักที่สุดกันเลยทีเดียวรองลงมาก็จะเป็นทางไซสมบูรณ์นะครับบริคำไซรวมถึงคำม่วนตอนบนนิดหน่อยนะครับจำปาสักตอนล่างและถ้ามาดูที่ประเทศไทยของเรานั้นนะครับค่ำคืนของวันเสาร์นะครับประมาณสักตีหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือจะมีที่เชียงรายพะเยาน่านนะครับแพร่นิดหน่อยเหมือนกันนะครับจังหวัดเลยก็มีอยู่บ้างหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมมีโปรยปลายอยู่บ้างนะครับแล้วก็ทางขอนแก่นตอนล่างสารคามก็มีนิดหน่อยนะครับโคราชตอนบนมีเล็กน้อยอุบลราชธานีก็โปรยปลายนะครับแต่ว่าถ้ามาดูที่ภาคตะวันออกเนี่ยนะครับจะมีอยู่ที่ระยองนะครับจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราดโดยเฉพาะตามเกาะต่างๆถือว่าฝนพอสมควรจากนั้นนะครับวันอาทิตย์เนี่ยนะครับประมาณสักตีสองตีสามเนาะมาจนถึงช่วงเช้าวันอาทิตย์นะครับประมาณสักตีห้าหกโมงนะครับฝนจะซาลงนะแต่ว่าก็ยังมีอยู่ทางภาคอีสานเหมือนกันนะครับเล็กน้อยที่สกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารสารคามยโสธรนะครับร้อยเอ็ดแถบนี้มีโปรยปลายนิดๆหน่อยๆช่วงเช้าวันอาทิตย์นะครับเช้าวันอาทิตย์ประมาณสักหกโมงเช้านั่นเองครับหลังจากนั้นนะครับเจ็ดโมงแปดโมงเนาะส่วนใหญ่จะตกทางนู่นเลยนะครับตอนบนกันมากกว่านะเพราะว่าพายุมันเข้ามาช่วงนี้นะครับวันที่หกวันที่เจ็ดนั่นเองนะครับแล้วจะมีฝนเยอะกันอีกทีนึงก็คือช่วงบ่ายนะครับบ่ายวันอาทิตย์ที่เจ็ดเนี่ยนะครับไล่ตั้งแต่บ่ายโมงแล้วนะบ่ายโมงจุดหนักสุดจะอยู่ที่เชียงรายนะครับพะเยาลำปางน่านอุตรดิตถ์แพร่ลำพูนนะครับเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนส่วนใหญ่จะเป็นทางภาคเหนือนะแล้วก็จะมีอยู่ที่นี่นะครับจังหวัดตากกาญจนบุรีอุทัยธานีมีโปรยปลายอยู่บ้างเหมือนกันแล้วก็ทางสปป.ลาวจะเน้นทางตอนบนนะครับ ลงมาทางหลวงพระบางเหมือนกันนะครับหลวงพระบางแล้วก็ตรงนี้นะครับนี่ใกล้ๆกับเชียงขวางเนาะบริคำไซก็มีโปรยปลายไซสมบูรณ์นะครับเวียงจันทร์ก็มีโปรยปลายนิดๆหน่อยๆนะครับทางเซกองนะครับอัตตบือแถบนี้ก็มีเหมือนกันนะสารวันก็มีบ้างเหมือนกันจากนั้นช่วงบ่ายๆช่วงเย็นๆเนี่ยนะครับบ่ายสองบ่ายสามจะเห็นว่าฝนกระจายตัวกันมากขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับจนกระทั่งประมาณสี่โมงเย็นจะเห็นว่าตกทุกภาคของไทยรวมถึงทางสปป.ลาวกันอีกด้วยอย่างไทยเราเองเนี่ยนะครับภาคเหนือโปรยปลายมาตั้งแต่นู่นเลยนะครับเชียงรายนะครับพะเยาน่านลำปางแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกสุโขทัยตากลำพูนเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนบอกได้เลยครับว่าตกทุกจังหวัดแต่ว่ามันเป็นการโปรยปลายเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะครับลงมาทางภาคกลางนั้นหนักสุดจะอยู่ที่กาญจนบุรีราชบุรีนะครับเพชรบุรีทางอุทัยธานีนครสวรรค์แล้วก็มีโปรยปลายทางกรุงเทพปริมณฑลนะครับทุกจังหวัดกันเลยทีเดียวนะครับกรุงเทพสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีอยุธยาสุพรรณบุรีอ่างทองสิงห์บุรีได้หมดกันเลยทีเดียวนะครับลพบุรีสระบุรีฝั่งตะวันออกเองก็คือทางนครนายกนะครับปราจีนฉะเชิงเทราสระแก้วชลบุรีระยองแล้วภาคอีสานเนี่ยนะครับจะอยู่ทางโคราชนะครับส่วนใหญ่อยู่ทางโคราชแล้วก็บุรีรัมย์อันนี้คือประมาณสักบ่ายสามสี่โมงเย็นของวันอาทิตย์นะครับโอ้ไม่ใช่นะครับวันอังคารขออภัยด้วยนะครับวันอังคารนะวันอังคารขออภัยทุกท่านด้วยนอกจากนี้เนี่ยนะครับวันอังคารประมาณสามโมงเย็นเนาะบ่ายสามสี่โมงเย็นเนี่ยนะครับยังมีอยู่ที่สกลนครด้วยนะครับอุดรธานีหนองบัวลำพูขอนแก่นชัยภูมิแถวนี้ก็มีโปรยปลายอยู่บ้างเหมือนกันครับจากนั้นนะครับช่วงหัวค่ำไล่ตั้งแต่ห้าโมงเย็นหกโมงเย็นเนี่ยนะครับจะมีอยู่ทางภาคอีสานกับทางภาคกลางนะครับสองทุ่มเองนั้นก็มีฝนตกอยู่นู่นเลยนะครับกำแพงเพชรพิจิตรนครสวรรค์ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีส่วนทางภาคอีสานนั้นก็จะมีนี่เลยนะครับทางชัยภูมินะครับขอนแก่นจังหวัดเลยหนองบัวลำพูรวมถึงบุรีรัมย์โคราชตอนบนสุรินทร์ตอนล่างศรีสะเกษนะครับก็มีโปรยปลายเล็กน้อยจากนั้นช่วงค่ำๆนิดนึงนะครับสามทุ่มเนาะสามทุ่มเนี่ยนะครับทางภาคอีสานฝนตกเยอะกันพอสมควรนะสามทุ่มสี่ทุ่มนี่เลยนะครับไล่มาตั้งแต่จังหวัดเลยหนองบัวลำพูขอนแก่นสารคามอุดรธานีลงมาทางโคราชบุรีรัมย์เนี่ยนะครับร้อยเอ็ดสุรินทร์แถวนี้ถือว่าเป็นจุดที่หนักที่สุดกันเลยทีเดียวทางชัยภูมิก็มีโปรยปลายทางภาคเหนือก็จะมีทางเชียงรายพะเยานะครับลำปางลำพูนเชียงใหม่โปรยปลายเล็กๆน้อยๆฝั่งตะวันออกก็คือทางปราจีนสระแก้วแล้วก็จันทบุรีนั่นเองครับจากนั้นนะครับช่วงดึกๆไปเลยนะไล่ตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองก็จะขยับไปทางอีสานตอนกลางนะครับกาฬสินธุ์สารคามร้อยเอ็ดสุรินทร์นะครับยโสธรศรีสะเกษแถบนี้ก็จะมีฝนโปรยปลายนะครับเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้นจากนั้นเนี่ยนะครับประมาณสักตีสามเนาะตีสามตีสี่ตีห้าก็ถือว่าลดลงแล้วนะครับวันจันทร์เนี่ยนะครับส่วนวันพุธนั้นนะครับจะมีฝนนู่นเลยนะครับอยู่ที่ทางสปป.ลาวนะครับวันพุธประมาณสักตีสี่นะครับก่อนรุ่งเช้าเนาะตามโมเดลของ จี เอฟ เอส นะครับตามโมเดลของ จี เอฟ เอส จะเห็นว่า นู่นเลยนะครับสปปลาวตอนบนนะครับตกกันเยอะเลยทีเดียวลงมาทางหลวงน้ำทาด้วยนะครับบ่อแก้วแล้วก็ทางเวียงจันทร์อุดมไซนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีทางไซบุรีเหมือนกันนะไซบุรีอุดมไซไซสมบูรณ์เนาะแถวๆนี้ก็มีโปรยปลายพอสมควรส่วนใหญ่จะเน้นหนักที่ตอนบนกันมากกว่านะครับอันนี้คือประมาณสักช่วงเช้าวันพุธนะครับตีสี่เนาะตีสี่ตีห้ามาจนถึงหกโมงเช้าเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ที่ทางสปปลาวมากกว่านะครับทางไทยเรานั้นตกแค่ทางพิษณุโลกนะครับบริเวณพิษณุโลกภาคกลางตอนบนเนาะกับภาคเหนือตอนล่างนั่นเองนะครับส่วนใหญ่นี่เลยนะครับทางสปปลาวหลวงน้ำทานะครับบ่อแก้วไซบุรีนะครับหลวงพระบางเวียงจันทร์ไซสมบูรณ์นะครับแถบแถบนี้จากนั้นช่วงสายๆนิดนึงนะครับวันพุธประมาณแปดโมงเก้าโมงก็ยังตกอยู่นะครับยังตกอยู่เหมือนกันสิบโมงเองก็ยังมีฝนโดยเฉพาะที่ไซบุรีนะครับไซบุรีหลวงพระบางนะครับเวียงจันทร์แล้วก็ไซสมบูรณ์แถบนี้รวมถึงเชียงขวางเล็กๆน้อยๆเหมือนกันนั่นเองนะครับหลวงน้ำทาก็มีตอนบนบ่อแก้วก็มีตอนบนเหมือนกันต่อจากนั้นนะครับช่วงเที่ยงนะครับประมาณสักเที่ยงของวันพุธก็ถือว่าลดลงอย่างชัดเจนนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลเอามาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกันฝากทุกท่านติดตามที่ช่องเตือนภัยพายุวันนี้หรือจะค้นที่ YouTube ว่าจุดจูพยากรณ์ก็ได้นะครับหลังจากนี้เราจะพยายามนะครับเอาข้อมูลทั้งประเทศไทยนะครับแล้วก็สปปลาวเอามาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมนะครับเพราะว่ามี เอฟ ซี ทางสปปลาวขอมาเหมือนกันนั่นเองนะครับแอดมินก็เลยจัดให้นะจัดให้แล้วเพียงแต่ว่าไม่ได้ให้เห็นครอบคลุมทั้งประเทศนะครับเพราะว่าข้อจำกัดเรื่องพื้นที่นะครับเพราะถ้าขยายใหญ่มากไปข้อความจะอ่านไม่ออกเลยนั่นเองนะครับตัวเลขมันจะเล็กเกินไปนะครับตัวเลขข้อความมันจะเล็กเกินไปแล้วถ้ามาดูทางภาคใต้เนี่ยนะครับวันศุกร์จะเห็นว่าเริ่มมีฝนโปรยปลายพอสมควรตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะครับหลายจังหวัดเลยนะจังหวัดตรังก็ได้มาแล้วนะครับจังหวัดตรังศรีธรรมราชนะครับภูเก็ตแถบนี้ได้กันหมดเลยทีเดียวนี่คือภาคใต้นะครับก็ถือว่าได้ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับช่วงเช้าช่วงบ่ายถือว่าหนักกันเลยทีเดียวนะครับหนักจังหวัดหนักทุกจังหวัดเลยนะไล่ตั้งแต่นู่นเลยนะครับตอนบนลงมาตอนกลางกันเลยทีเดียวนะครับทุกท่านลองดูข้อมูลได้ตามนี้แต่ว่าช่วงหัวค่ำก็ถือว่าลดลงนะครับช่วงหัวค่ำของค่ำคืนนี้นั่นเองนะครับประมาณหนึ่งทุ่มสองทุ่มก็ถือว่าลดลงอย่างชัดเจนแล้วก็กลางดึกค่ำคืนนี้ก็ถือว่าปลอดโปร่งพอสมควรนะครับท่านใดที่จะไปทำงานช่วงกลางดึกนะครับไปกรีดยางก็ถือว่าอากาศดีนะครับอากาศดีเพราะว่าฝนจะลดลงนะครับค่ำคืนนี้ถือว่าฝนน้อยนั่นเองครับที่จะมีกันอีกครั้งเนี่ยนะครับก็จะเป็นนู่นเลยนะครับวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้จะเน้นหนักก็คือช่วงบ่ายช่วงเย็นกันมากกว่านั่นเองนะครับช่วงเช้าก็ถือว่าอากาศปลอดโปร่งพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าที่จะมีกันอีกครั้งเนี่ยนะครับทุกท่านดูได้นี่นะครับไล่ตั้งแต่บ่ายสองเป็นต้นไปนะครับบ่ายสองบ่ายสามวันเสาร์นะถือว่าฝนเยอะพอสมควรนะครับหลายจังหวัดเลยทีเดียวนะครับทางยะลาก็ถือว่าเป็นจุดหนักสุดของบ่ายวันเสาร์เลยทีเดียวครับแต่ว่าค่ำคืนก็ถือว่าฝนลดลงอย่างชัดเจนนะครับฝนลดลงคืนวันอาทิตย์ถือว่าฝนน้อยเหมาะกับการไปทำงานกรีดยางทำสวนทำไร่นะครับเผื่อว่าท่านใด ทำงานช่วงกลางดึกนั่นเองนะครับส่วนวันอาทิตย์เองเนี่ยนะครับช่วงเช้าก็ถือว่าอากาศปลอดโปร่งนะครับพอสมควรมีฝนโปรยปลายนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับจะมีก็คือช่วงประมาณสักบ่ายสามบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยนะครับหนักหน่วงนะปูพรมทุกจังหวัดกันเลยทีเดียวนะครับบ่ายสามมาจนถึงประมาณสักหกโมงเย็นของคืนวันอาทิตย์นะครับหกโมงเย็นหนึ่งทุ่มก็ถือว่าพอสมควรกันเลยทีเดียวสำหรับสำหรับทางภาคใต้เนาะก็ฝากทุกท่านนะครับติดตามการอัปเดตอย่างทันท่วงทีจากช่องของเราได้เลยนั่นเองครับ
จุดจูพยากรณ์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 